ผ้าหางกระรอกมีการทอกันในพื้นที่อีสานใต้ สมัยโบราณผู้ชายใช้นุ่งเป็นโจงกระเบน ต่อมานุ่งเป็นแบบผ้าสโรง ชื่อผ้าหางกระรอกมีที่มาจากลวดลายของผ้าที่เหลือบสี เกิดจากการใช้ไหมเส้นพุ่งสองเส้นสองสี ตีเกลียวควบเข้าด้วยกันให้เป็นเส้นเดียว แล้วนำมาทอกับเส้นยืนสีพื้น ทำให้เกิดลายสีเหลือบคล้ายขนของหางกระรอก การทอให้ขึ้นเงาเหลือบสวย ต้องใช้เส้นไหมที่มีขนาดสม่ำเสมอ ใช้ทักษะและความชำนาญของผู้ทอในการเลือกสีไหมที่ใช้ตีเกลียว และการสอดเส้นสีสลับกัน จะพุ่งสองหรือสามกระสวย ให้ผ้าหางกระรอกมีสีเหลือบงดงาม ผ้าหางกระรอกเป็นผ้าผืนสำคัญของครอบครัวที่ผู้เป็นแม่ย่ายาย จะทอไว้ให้ลูกหลานด้วยความตั้งใจ เพื่อฝากฝีมือ ฝากชื่อไว้กับผืนผ้า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย